พริก
หมูสุก
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
ห้ามคนใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวคนเดี๋ยวใจเย็น
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะพริกสดโหระพานะคะ
พริกสด อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวค่อยคนนะ
อ่า
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ อิ๊กคิว หิวอีกแล้วนะวันนี้อยู่ในช่วงของเฮฮาหลังครัวยังอยู่กับคุณแม่เช่นเคยนะวันนี้มีเมนูอะไรจะมาแนะนำให้เพื่อนบ้านเราดูบ้างครับคุณแม่
อ๋อนี่แหละคะก็จะมีเมนูใหม่นะคะ
วันนี้ทำอะไรครับ
พระรามเดินดงค่ะ
พระรามเดินดง
ค่ะ
มันคือเมนูอะไรแม่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยิน
นี่คือ อ๋อ คือมันจะเป็นอาหารค่ะปู่ย่าตายายเราทำกินสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรมากมายลูกคือส่วนผสมนะคะก็คือพริกชี้ฟ้านะคะ
เล่าประวัติให้ฟังหน่อย อ่า อ่าฮะ
โขลกมีกระเทียมหน่อยหัวกระชายนิดนึงให้เพิ่มความหอม
อือฮึ อ่า
นะคะในพริกนี้ในพริกชี้ฟ้านะคะใช้พริกชี้ฟ้า
สัดส่วนก็คือนี่เราใช้ประมาณหนึ่งถ้วยหนึ่งแต่ว่า
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
ความคือง่ายๆถ้ารสชาติจะอร่อยก็ประมาณนี้ก็โอเคเลย
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับผม
อ่าแล้ว
ต่อไปอะไรครับแม่
แล้วก็มีพริกชี้ฟ้าค่ะ
พริกขี้ฟ้านะประมาณหนึ่งถ้วยนะ
นะคะ อ่าใช่ใช่
คนชอบเผ็ดชอบอะไรใส่ได้เลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะต้องใช้เยอะพระรามเดินดงแล้วก็มีโหระพานะคะ
โอเค โหระพา
นี่ใบมะกรูดหน่อย
อ่าฮะ
แล้วก็หมูที่หมักไว้
หมูที่หมักไว้แล้วหมักเวลาหมักหมูเนี่ยหมักหมูกี่ชั่วโมงแม่
อ่า หมูก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้
ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วหมักข้ามวันได้ไหม
หมูจะได้นุ่มค่ะ ได้
ก็คือถ้าหมักข้ามวันพวกรสก็จะเข้าเนื้อหมูด้วยนะโอเค
ใช่ใช่ใช่หมูก็จะนุ่มนะคะ
นะครับแล้วก็มีอะไรครับผมน้ำปลาผงปรุงรสน้ำตาลแล้วก็น้ำสต๊อกที่เตรียมไว้แล้วก็
อ่าปลาอ๋ออ่า อ่า โอเคใช่ ง่ายๆใช่
ใบมะกรูด โอเคนะครับสัดส่วนทั้งหมดเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้แม่แสดงได้เลยครับผมเชิญ
อ่า โอเค นะคะอ่า
นี่ทำไมแม่ติดง่ายนะผมติดจะแป๊กแป๊กแป๊กเลยนะหลายเทค
เธอติดไม่เป็น
<laughs> เราสายกินอย่างเดียวนะครับ
นี่สายทำสาย นี่
โอเค รอให้เตาร้อนสักนิดนึงนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค
วางกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ โอเคนะ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับแม่
ต่อไปก็น้ำมันพืชนะคะ
ใส่น้ำมันพืชนะครับทุกคน
พอประมาณนะคะ
ใส่ประมาณนะครับทุกคน
อ่า ให้น้ำมันร้อนหน่อยนะคะสักครู่
ครับ นี่จริงๆเมนูนี้แม่เขาอยากทำมากนะเขาบอกคือผมฟังตอนแรกเมนูอะไรวะพระรามเดินดงเอ้าเดี๋ยวดูกันว่าอร่อยไหมเรากินอย่างเดียว ขอเป็นลูกมือแม่แม่พูดไปพูดบ้าง
อร่อย โอเค นี่
เมนูนี้ตั้งแต่สมัยไหนนะแม่
อ๋อปู่ย่าตายายเนาะมักจะทำกินกันทีนี้
ปู่ย่าตายาย ปู่ของปู่เลยป่ะโอเค
ถูกต้อง <laughs> อ่า
นี่ไงว่าเมนูนี้มาตั้งแต่สมัย
อ่า ใช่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 
ปู่ของปู่เลยอ่ะโอเค
สมัยนี้เด็กรุ่นใหม่มักจะลืม
ลืมนะ
ทำและอร่อยนะคะ
เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะกระทะเป็นไงได้ที่แล้ว
ค่ะ เอาเลยค่ะเอาเลย ได้ที่แล้วก็ผัดพริกให้หอมนะคะ
ผัดพริกให้หอม
พริกใส่มากหน่อยก็ได้แล้วแต่ชอบเพราะว่ารสชาติจะไม่เผ็ดพริกชี้ฟ้านะคะใช้พริกชี้ฟ้าค่ะผัดให้หอมก่อนค่ะ
ใช้พริกอื่นได้ไหมแม่ พริกขี้หนูได้ไหม
ได้แต่ว่ามันจะไม่
ไม่หอมแบบพริกชี้ฟ้า
ใช่ใช่มันจะไม่ใช่สูตรของเขา
ผมถามให้เลยนะฟังเอาเอง
โอเคพริกชี้ฟ้านี่จะสูตรของเขานะคะ
ต้องใช้พริกชี้ฟ้านะครับทุกคน
ค่ะ
นี่ผัดให้หอม
หอมก่อน
หอมมากหอมหอม
ให้พริกหอมก่อนค่ะผัดนานๆ
หอมมากครับทุกคนครับ
พริกหอมหอม แล้ว โอเคถัดไป ใจเย็นนิดนึง เอากลิ่นออกก่อนให้พริก
คืออยากจะบอกว่าถ้ากลิ่นมันสามารถเข้าไปในคลิปวิดีโอได้นะผมว่าทุกคนคงจะแบบ รู้สึกเหมือนผมเนี่ย มันเริ่มหอมมากเลยครับทุกคน มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยยัง นะ
อืม
จริงๆผมโตมาครับ แม่ค้าแม่ขายเนี่ยนะไม่ชอบทำกับข้าวชอบกินนะแต่วันนี้ทำกับข้าวเป็นเพราะชวนแม่ถ่ายวิดีโอนี่แหละ เป็นไงแม่หอมได้ที่ยังหรือว่าต้องอีกสักหน่อย
เดี๋ยวสักหน่อย
เป็นไงบ้าง หอมไหม
นิดนึง
อีกนิดนึงนะผมนี่ผมมาดมผมว่าหอมแล้วนะขออีกหน่อย
ต้อง หอมให้หอมค่ะ
เพราะเราไม่เคยกินกันเราไม่รู้นะ นี่ให้ดูไงทุกคนนะ โอ้โห ยอด
โอเคนะคะ
แต่ความรู้สึกมันไม่เผ็ดเหมือนพริกปกติ
ไม่เผ็ดมันจะทานแบบ
ใส่หมู
ใส่
หมูนี่ใช้ประมาณเท่าไหร่แม่
ประมาณ 3 ขีดนะคะ
กี่โล 3 ขีด
ประมาณ3 ขีด
หั่นเป็นชิ้นๆใช่ไหมพอดีคำใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ชิ้นเล็กๆค่ะ
โอเคนะ นี่ใส่หมูไปแล้วนะนี่ นะ
อ้าวน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะนะครับผมใส่ไปแล้วนะผงปรุงรส
1 ช้อนโต๊ะ
โอเค
น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะ
โอเค
โอเคนะคะ ไปคนอย่างนี้สิลูก
แม่เอาดูเอานะบอกแล้วมันต้องมืออาชีพคนแบบนี้นะ คนแบบนี้กับคนแบบนี้ไม่เหมือนกันนะ <laughs> มันทำง่ายมากเลยครับทุกคน ผมว่าน่าจะอร่อยอ่ะ กินข้าวนะ เดี๋ยวตอนเสร็จรายการแล้วเดี๋ยวกินให้ดู โอเคตอนนี้ได้ที่ยังครับแม่ได้ที่ยัง
ได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วนะ
ใส่
คนจนหมูสุก
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง
ห้ามคนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ใบมะกรูด
นะคะพริกสดโหระพานะคะ โอเคสักครู่เดี๋ยวค่อยคนนะ
อันนี้ต้องไว้อย่างนี้นะครับผมต้องมีฝาปิดไหมไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง
อันนี้ก็คือไม่ต้องคนเลยนะ
กลับ
กลับหน้าดูแม่กลับผมยังไม่คล่องนะเอาละ
นี่นะคะ ได้ที่ก็
หอมโหระพามากครับทุกคน
รสชาตินะคะ เพราะว่าจะต้องใช้วัตถุผักเยอะๆเขาถึงเรียกว่าชื่อตั้งชื่อว่าพระรามเดินดง
ก็คือง่ายๆนะ
อ่า
เมนูค่อนข้างจะใส่ผักแล้วก็เครื่องเคียงเยอะ
ใช่ใช่
นะตัวพระรามก็คือหมูเนี่ยแหละ
ใช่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 
<laughs> ไปอยู่ในดงผักนี่
ใช่ใช่ประมาณนั้นโอเค
โอ้ ดงป่านะ
อ่าโอเคนะคะ
นี่โอเคแล้วเหรอแม่ได้เหรอนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
อ่าได้โอเคได้ ได้
เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาเทใส่จานแม่เท โอเคครับผมตอนนี้ก็นะครับเมนูของเราก็เรียบร้อยแล้วนะเขาเรียกว่าเมนูพระรามเดินดงนั่นเองนะครับผมนะครับผมไม่ยากเลยนะแม่นะ
ไม่ยากไม่ยาก
จริงๆอยากจะบอกว่า หอมมากเลยทุกคนนะเราต้องพิสูจน์ด้วยการกินนะแม่นะว่าอร่อยไหมเดี๋ยวผมพิสูจน์เอง
ชิมชิม
น้ำลายสอ นะครับ พระรามดงก็ต้องนี่ตัวพระรามก็คือหมูเนี่ยแหละนะ
จ้ะ
ผมจะกินหนึ่งคำนี้ก็คือใส่เครื่องให้ครบเลยนะ นี่นะพริกไทยอ่อน คือกินมันได้เครื่องอะนะ โหร้อนๆเลย ใบมะกรูดมาด้วย โหระพาด้วยนะ คำนี้ก็คือ ครบถ้วน ใครอยากไปลองทำกินเองได้นะอร่อยจริงๆหรือเปล่าดูก่อน ดูครับ เฮ้ย
อร่อยไหม
ไม่เลวอ่ะสุดยอดมาก ไม่น่าเชื่อว่าเมนูนี้มีอยู่ในโลก
อร่อย หมูนุ่มไหมนุ่ม
นุ่มมากแม่ก็คือเนี่ยหมักหมูนี่แม่หมักแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
ใช่
นี่ถ้าเกิดว่าแม่หมัก ข้ามคืนนี่หมูคงนุ่มกว่านี้อีกนะ
ได้ได้ได้
เหมือนเดิมครับผม เจ้าของต้นตำรับก็ต้องกินกับผมด้วยนะ อย่าลืมนะครับคุณยังมีแม่อยู่คุณป้อนข้าวแม่ด้วยครับ นะ
อืม
เอาละครับผมนะ
อร่อย
เมนูง่ายๆไม่ยากนะพระรามเดินดงนะครับผมสาเหตุที่ตั้งชื่อพระรามเดินดงผมรู้เลยพวกนี้สมุนไพรเยอะมากเลยนะครับผมก็ อร่อยนะครับเดี๋ยวเราไปกินต่อกันนะแม่นะ
อืม
ก็ ใครที่ชื่นชอบเรานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาแนะนำนะครับยังมีเมนูอีกหลาย
ได้ ใช่
หลายเมนูที่อยู่
ใช่
ในมันสมองคุณแม่เลยนะจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนจะไปผัดขายก็ดีผัดกินก็ได้นะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
รักเราชอบเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ อิ๊กคิว และแม่นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เจอกันใหม่